ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ มื้อนี้มาเปิดราคางัวแพ็คคู่ครับ หลุดจองไปมื้อนี้ เพิ่นก็เลยเอิ้นมาถ่ายใหม่ครับพี่น้อง มาถ่ายใหม่ อาจจะเป็นงัวแม่ท้องครับ อีกแม่หนึ่งก็จะเป็นสัตว์มื้อนี้ พร้อมผสมแล้วครับ มื้อแลงนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิผสมครับ มื้อนี้ก็เลยมาเปิดราคาแพ็คคู่ใหม่ครับ นี่ครับ แม่นี่จะเป็นแม่ท้อง KF 31 ได้ 3 เดือน แม่นี่ครับนี่ เพิ่นรับประกันท้อง เพิ่นตรวจท้องแล้ว ท้ายนี่สูงหลายปานใดเด้อพ่อเวศ ท้ายสองแม่นี่ 150 บวกเบิดครับ นี่ครับ เบิ่งแม่นี่ก่อนครับ แม่ท้อง ตอนนี้กินห้ำครับ กินห้ำ เพิ่นเอาห้ำให้กิน ท้อง KF 31 เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งครับ แม่นี่เพิ่นรับประกันท้องเด้อครับพี่น้อง นี่แม่นี่กำลังกินอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งใบเบิ่งหลอดครับ นี่ครับใบ KF 31 หลอดกะ นี่ครับหลอด บ่โฟกัส จุ้ยจับหน่วยกันตุ้ย บ่โฟกัสปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ ใบหลอด เดี๋ยวมาเบิ่งวันที่บาดนี้ครับ วันที่ผสมกะ 5 กันยา กำหนดคลอดอยู่ 15 มิถุนา 65 ครับ นี่ครับ เป็นแม่ท้อง KF ตำหนิมีบ่ สวงสุด
มีครับผม
ขาทกขาถอน
มีครับ รับประกันครับ
หูบ่บินบ่แป้ว
รับประกัน รับประกัน
โอ้ย งัวขึ้น เอาขึ้นครับ งัวขึ้น นี่ครับ ขึ้นบ่เป็นหยังครับพี่น้อง งัวขึ้น แม่นี่ก็เป็นแม่ท้อง แม่บางหันนี่แม่โคบมา ขึ้นครับ ขึ้น อยากผสม เพิ่นว่ามื้อแลงนี่ครับ เพิ่นสิผสม ผู้ใดที่สนใจก็อยากได้พ่อใด เลือกเอาเลยครับ เพิ่นมีให้เลือกอยู่ เดี๋ยวเอาไปพลังบุญมาเบิ่งแม่นี่ก่อน แม่นี่ นี่ครับ เบิ่งเหลี่ยมตนเหลี่ยมโตครับ แม่ท้อง เล็บกะธรรมดาครับ เล็บก็ถือว่าใช้ได้ ตำหนินุ่มตอกนุ่มติ่งมีบ่ นุ่มติ่งบ่มีแม่นบ่แม่นี่ เบิ่งครับ เหลี่ยมโต มันย่านแม่นั่นโคมมัน เบิ่งเด้อครับ ฉีดหยังกะถือว่า เอาจูงแม่พุ่นยับออกไปซะก่อนเดี๋ยวจังเอาแม่พุ่นมาให้เบิ่ง เบิ่งแม่นี่ก่อนเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับพี่น้อง มันย่านแม่ที่ขึ้น เพิ่งเป็นสัตว์มื้อเช้าเป็นเพิ่งเป็นสัตว์อันวังเที่ยงบ่หรือมื้อเช้า เป็นวังเที่ยงนี่ครับพี่น้องแม่นั่น แม่นี่ก็ เพิ่นแล้วมันขึ้นแห้ง เบิ่งขาครับแม่นี่ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอา ผีย่างมาจูงงัวขางตัวผีมาขางผีจังหน่อยแน่พ่อเวท ผีย่างมาทางผีอะไรมานั่งให้ เบิ่ง ท่ายางครับยาวดีครับยาวดีแม่นี่เป็นงัวลูกกระทบลูกที่เท่าไหร่แม่นี่ ลูกสองในท้องครับพี่น้องแม่นี่ลูกสองในท้อง ลูกที่สองในท้องเบิ่งลำโตเบิ่งแข้งขาใหญ่ครับแม่นี่แข้งขาใหญ่ ครับเป็นลูกกระทบ กีบเล็บหยังก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับบ่ได้ขี้ร้ายปานใดดอก ท้ายสูง150บวกครับแม่นี่ เพิ่นรับประกันท้องรับประกันตำหนิครับ พญาเวศเพิ่นรับประกัน ทุกอย่างครับ งัวลูกสองถ้าผู้ใดสนใจก็จัง เขามาเบิ่งก็ได้อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ4 โมงแลง4 โมงแลง4 โมงกว่าๆครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองมาครับเดี๋ยวเพิ่นจูงมาให้เบิ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ ขึ้นครับตัวที่สองนี่เป็นสัตว์แล้วถ้าผู้ใดมัก กะ เลือกผสมได้เลยครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ชัดเจนแล้วนะครับรอเวลาผสม รอเวลาผสมแล้วก็จังเลือกเอาเลยครับว่าอยากได้พ่อใด เพิ่นสิจัดให้ครับ เดี๋ยวเพิ่นจูงไว้เบิ่งครับพี่น้องแม่นี่ แม่นี่ก็เป็นแม่ลูก ลูกที่ไหนพ่อเวทแม่นี่ เป็นแม่ลูกแรกลูกที่สองกำลังผสมเนาะลูกที่สองเขาก็ขึ้นว่าสั่นครับพี่น้องนี่แม่นี่ ลูกที่สอง ลูกที่สองกำลังสิผสมมือแรงนี่แหละครับบ่มือแรงกับมือเช้า ตำหนิอีหยังมีบ่แม่นี่ ตำหนิบ่มีเนาะ รับประกันตำหนิครับนุ่มตรงนุ่มติง
บ่มีครับบ่มีครับ
ขาตกขาถอน
รับประกันนี่เบิด
รับประกันเบิดแม่นบ่ งัวขึ้นครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกสองนี่สิผสมอยู่นี่แหละครับ ท้ายกับสูง150คือกันรับประกันให้150คือกัน มายืนอยู่ทางหน้างัวกันนะ เบิ่งครับ เนื้อหนังดีก็แม่บางหันแน่อยู่ครับจักหน่อย เนื้อหนังมันย่นครับ เบิ่งโลดครับ ย่นดีครับแม่นี่ แข้งขาก็ใหญ่ แข้งขาใหญ่ดีครับ เป็นลูกกระทบคือกันครับ แม่นี่ สองแม่นี่ เปิดไว้ 150,000 บาทครับ 150,000 บาท ต่อรองราคากับเพิ่นได้ เบอร์โทรว่านี่
0827499122
0827499122 ครับ พ่อใหญ่เวทครับ เข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เข้ามาเบิ่งตัวจริง หรือว่าจะโทรวิดีโอคอลมาเบิ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวจังโทรมาหาเพิ่น หรือว่าทักเพจนัดดนัยฟาร์มได้ครับ นัดดนัยฟาร์ม เป็นเพจของหมอติมนะครับ มีสองแม่นี่แหละครับ เพิ่นเปิดแพ็คคู่กัน ถ้ามักทั้งสองแม่กะยกได้แยกได้อยู่วะ ยกได้แยกได้ว่าซั่นครับ เพิ่นว่ายกได้แยกได้ เบิ่งโลดครับพี่น้อง ยืนใหญ่ดีอยู่ครับ มักตัวใดแม่นั่น แม่ที่สองนี่ เป็นสัตว์แล้ว บ่มื้อแลงกับมื้อเช้า จะได้ผสมครับ ก็เลือกพ่อพันธุ์ได้เลยครับ อยากได้
พ่อพันธุ์ผสมฟรีให้พร้อม
เพิ่นว่าผสมฟรีครับ พ่อพันธุ์ผสมฟรีเด้อครับพี่น้อง จังโทรมาต่อรองราคากับเพิ่นเด้อครับ พี่น้องผู้ใดที่สนใจ อยากเอาไปเลี้ยง รายละเอียดต่างๆ อยากรู้จักที่ไปที่มาจั่งใดก็โทรสอบถามโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรใหม่
0827499122
0827499122 ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
พ่อใหญ่เวทครับ ตัวจริงเสียงจริง มื้อนี้มีแข้วครับ มื้อนี้ แต่ละมื้อบ่มีแข้วครับ เพิ่นใส่ฟันปลอมแล้วเด้อครับพี่น้อง นะครับ จังโทรมาเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องยูทูบหนุ่มรถเข็นนำครับ พ่อใหญ่เวทเพิ่นได้ตัวใหม่มา ผมจะเอามาเปิดราคาให้พี่น้องได้เลือกเบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม